นาเกนที่ โพไม่แปลงนี่ที่ที่อย่างไม่ว่าให้จ่ายเจ้าหน้าที่หน่อยเจ้าหน้าที่ให้ท่อบริการที่อยู่เล็กๆกับพวกยา อย่าอย่าไรที่พักก่อน
รอดเอาไว้
อ่าทำบัตรประชาชนตัวแรก
แต่ถ้าตีตากอดูแต่แล้วตากอเนาะเปลี่ยนบัตรใหม่อะไรใช่ปะ
ใช่เปลี่ยนบัตรใหม่
เออคู่คู่ตั้งแม่ยัดเบ้อี
แล้วก็ แจ้งเกิดแจ้งตายย้ายที่อยู่จดทะเบียนสมรสโต๊ะสุดท้ายขอเลขที่บ้านใหม่
แต่ถ้าคุยบ้านเลขที่แจ้เกิดแจ้ตายเลิกคู่เลิกขีเตอร์เบ้เนี่ย
เข้าใจเนาะ
น่าเบ้เนาะ
ส่วนเรื่อง ส่วนเรื่องสัญชาติอยู่นู่นหน้าหน้าโรงเรียนเลยเดี๋ยวจะรับเรื่องสัญชาติที่นู่น
แต่ถ้าก่อนแล้วก็มาสาชาเขาเนี่ยเลิกดูแม่ยา
อะไรต่ออะไรด้วยไง ไป เออมันจะได้ เนาะ เดี๋ยว พี่ว่างพี่ก็ช่วย แต่ว่าช่วยช่วยกัน
ว่าพรุ่งนี้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับนักเรียนที่ครูได้ประกาศรายชื่อไป
อ๋อมีตังค์มีตังค์มีตังค์
อืม
ใช่ป่ะครับ
ใบอ่าสูติบัตรแล้วก็ทะเบียนบ้าน
เอาใบเกิดก่อนมั้ง เออทะเบียนบ้านและใบเกิด
แล้วก็บัตรแม่ด้วยบัตรผู้ปกครอง
เออ มันบัตรบ้าป้าเยเลยป่าละคือเดี๋ยวก่อนมันทะเบียนบ้านนะพูใบเกิดเลย นะฮะเนี่ย
ว่าเสียเนาะ เอาว่า เจ้าหน้าที่เด็กไกนะเอาว่า ปากญอเนาะบุญรอดเล่นในการนับปากญอก็เนาะจากผู้ช่วยจากผู้ใหญ่เนาะถ้าโลกไม่ด้วยเนี่ยมันไม่สาจาเลยเจ้าหน้าที่เนาะเลยตราพาโดเลยประหลาดเนาะเอาไว้ประจาสิเนาะ แต่โลอาณามาจนนอนอาณาได้ไม่เสียใจได้ผู้บ่าเนาะ